สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่กันที่ประเทศ Cambodia นะครับอยู่ที่จังหวัดเสียมเรียบ ตอนนี้เรามีปัญหานิดหน่อยครับผมเกี่ยวกับตั๋ว Airasia ที่เราซื้อบุฟเฟ่มานะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอาจจะตามผมไม่ทันนะครับผมได้ซื้อตั๋ว Airasia แบบบุฟเฟ่5,555 บาท สามารถเดินทางไปได้เที่ยว 10 ประเทศอาเซียนนะครับทาง Airasia ก็จะมีกฎของเขาอะครับเยอะแยะเลยครับซึ่งบางทีผมก็พอเข้าใจและบางทีผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคราวนี้มันติดปัญหาที่ว่าต้องจองภายในประเทศครับจองจากแอปโทรศัพท์ครับทางแอปโทรศัพท์มันจับ IP ผมไปอยู่ต่างประเทศมันก็เลยจองไม่ได้ ผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไทย แล้วก็ไปทำเรื่องอะไรให้เสร็จ ปกติแผนเดิมนะผมจะเข้าที่พนมเปญต่อไปที่โฮจิมินห์ที่โฮจิมินห์เสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปที่ดานังพอเสร็จจากดานังแล้วผมก็จะข้ามไปมาเลอินโดครับแต่ทีเนี้ยมันอุบิเหตุหมดเลย แผนเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยดีกว่าครับ พามาดูอันนี้ได้ไหมอะ เนี่ยครับวัดใน Cambodia ตอนนี้เรามาที่ตวนเลสาบนะครับ ขี่จักรยานมาสุดแล้วล่ะ จะเป็นบรรยากาศของทาง ร้อนนะ เดี๋ยวรอให้ร่มแล้วก็ไปกันดีกว่า ใกล้ถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่นู่นเลยแล้วกันครับ ดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นตวนเลสาบนะครับ ก็จะเป็นท่าเรือครับ ออกไปตัวเลสาบก็มาซื้อตั๋วที่เนี่ยครับ เขาจะขาย อยู่ที่$7ก็ไปทัวร์ตัวเลสาบ เขาบอกว่าประมาณ 1-2 ชั่วโมง แต่ตอนเนี้ยมันจะ5 โมงแล้ว ผมขี่จักรยานมากลัวจะไม่ทันก็ ไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวกลับไปถึงมืดจักรยานไม่มีไฟหน้าด้วยเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ เรามาชมบรรยากาศเฉยๆดีกว่า เนี่ยครับเป็นบรรยากาศท่าเรือ ผมว่าตอนเย็นๆนะครับน่าจะมีแบบล่องเรือทานอาหารกันด้วยนะเนี่ย ล่องเรือชมทะเลสาบอะไรประมาณนั้น อีกฟากหนึ่งก็มีนะ โอ้ดูเขาตรงนั้นเนี่ยสวยว่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศวิถีชาวบ้านนะครับเด็กๆก็มาเล่นน้ำกัน แล้วก็มีเนี่ยครับ เรือขายของอะไรด้วยครับ เรือขายของจะอยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีร้านขายของด้วย เป็นบรรยากาศชุมชน เหมือนกับชาวประมงนะครับ เนี่ยเด็กน้อย มาเล่นน้ำ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า โอเค you sure Can you sure มีใส่ต้มหูด้วย โอ้ สุดยอด The best นี่ก็เป็นเด็กเล่นว่าวโอ้เราก็ขี่มาสุดเลย มันประมาณแบบว่าอารมณ์แบบ เหลืออีกนิดนึงอ่ะ ก็ปั่นมันมาเรื่อยๆ ปั่นมาจนสุดเลยอ่ะ สุดเลยคราวนี้ อันนี้จะเป็น ทางออกไป ตัวเลสาบนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกหมู่บ้านชาวประมงที่เขาใช้ชีวิตพื้นบ้านกันเลย พื้นบ้านสุดๆเลย ถ้าใครอยากมาสัมผัสนี่ จะได้บรรยากาศแบบ local ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ประตู ทำใหม่ครับ เพิ่งทำใหม่เลย อีกหน่อยก็คงจะเสร็จแล้วครับ ตรงไปก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราดูจาก Google Map ก่อนแล้วกัน เพื่อนๆครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน ชาวประมง หมู่บ้านตัวเลสาบ มันยังเดินขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่า เราว่าไม่ขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจักรยานหาย เนี่ยมีคนมาต้องด้อมมองๆ เราก็แบบเฮ้ย มันจะเอาไปหรือเปล่าวะ หายมาละงามเลย ไม่กล้าขึ้นไปสุด อีกนิดเดียวเอง ไปดีกว่า เนี่ยเราให้ดูอีกมุมหนึ่ง ผมว่าถ้าขึ้นไปสุดก็จะสวยกว่านี้นะ พักกินน้ำมันก่อน น้ำมะพร้าว แถวนี้ก็ถูกกว่าในเมืองอีก$1แต่ถ้าในเมืองอยู่75 เซนต์เนี่ย ร้านอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นชุมชนหมู่บ้าน เข้าไปก็เป็นหมู่บ้าน อันนี้ทางที่ผมขึ้นไปนะครับ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับกันก่อน ประมาณอีก1 ชั่วโมงอะ ไปดีกว่า น่าจะเร็วกว่าหน่อย นี่นะครับ ถ้าใครไม่มีเงินไป อังกอร์วัดนะครับ ก็แนะนำมาที่วัดนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นวัดไหน ก็ผมลืมละ ทางนี้ก็จะไปทางตัวเลสาบนะครับวันนี้ ถ้าใครมาตัวเลสาบก็แวะวัดนี้ได้ ผมเสิร์ชจาก Google Map มาเจอ ตอนนี้เขาห้ามเข้าอยู่นะ ระหว่างทางขากลับผมก็ได้เจอวัดแห่งหนึ่งครับ เรียกผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรียกวัดอัฐเวศวัดเนี้ยมันคล้ายๆกับอังกอร์วัดดี ผมก็เลยแวะเข้ามาดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง ผลปรากฏว่าสวยมากเลยครับผม แต่ว่าในพื้นที่ข้างในครับเขาห้ามเข้าไว้ ผมก็เลยได้แต่ถ่ายรูปข้างนอกมาให้ชมกันนะครับ แต่บรรยากาศก็ดีเลยใช้ได้เลยครับ ผมเป็นโบราณสถานของเสียมราฐ สวยงามไหมครับ นี่ครับผมเก่าแก่มากเลยมีการซ่อมบำรุงด้วย เนี่ยครับผมเป็นอีกมุมหนึ่ง ของโบราณสถานของที่นี่ สวยไหมครับ อันนี้เป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นนะครับ ของ Cambodia ที่นี่ก็นิยมเล่นฟุตบอลกันเหมือนกันนะครับ เราก็ไปดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าไหม รวมตัวของวัยรุ่น วัยรุ่นกัมพูชา นี่เป็นไงแต่ฟุตบอลด้วย เขาก็มีสนาม หญ้าเทียมกันนะ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่ Co-working Space นะครับเราก็มานั่งทำงานกันทุกคนตั๋วที่เราจองไว้มีปัญหาแล้วครับผมนี่ครับของ Air Asia เราทำการจองไว้แล้วก็มันไม่ขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอะ แอปซูเปอร์ให้ แต่ว่าอันเนี้ยมันค้างเลยแล้วก็ ไม่รู้ยังไงแต่ผมได้เข้าไปถาม คนในกลุ่มนะครับเขาบอกว่ามาต่างประเทศก็ ไม่สามารถจองได้ ต้องใช้ IP ของ ประเทศไทย แต่ไม่เป็นไรครับเราก็จะกลับไปที่ประเทศไทยเพราะว่า เรามีเวลาตั้งปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งออกมาเดือนเดียวเอง เราไปพักที่ไทยก่อนแล้วเราค่อย หาตั๋วไปต่อใหม่ที่ประเทศต่างๆเราก็มาซื้อตั๋วกันนะครับที่นี่ อันนี้ Ticket ก็นี่ครับจะเป็นไม่รู้ว่ามันได้รถตู้หรือรถบัสก็อยู่ที่24 ดอลลาร์นะครับ รถไปจอดที่ข้าวสารคือผมต้องกลับไทยครับไป ทำเกี่ยวกับตั๋วก่อนครับเพราะว่า IP ของผมอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่สามารถ book ตั๋วที่จะไป ต่างประเทศได้อะไรพวกนี้ก็เลยต้องกลับไปทำต่อเดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ เราก็มาซื้อตั๋วที่เนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า แต่เขาให้ราคาดีผมเดินเช็คครับ24 ดอลลาร์ที่อื่น25 ดอลลาร์แตกต่างเอาก็เอา1 ดอลลาร์แล้วก็มี ไปรับที่ hotel ด้วยครับ ที่จองตั๋วอยู่ที่เนี่ยครับ ข้างหน้า ABA Bank มันจะอยู่ตรงเนี่ยสี่แยกตึกสวยๆเนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแถวแถว Pub Street เนี่ยแหละครับ นี่เป็น KFC ของเสียมเรียบนะครับ เรามาลองชิมกันไหมอะ KFC ที่นี่จะเหมือนที่ไทยไหมอะ ป่ะลองดีกว่า ผมก็มาซื้อ KFC ลองกินนะลองกินชิ้นหนึ่งก่อนเผื่อ ไม่อร่อย ก็ราคาสูงเหมือนกันนะ เนี่ยครับผมเป็นไก่กรอบไม่เห็นเหมือนในรูปเลย แล้วก็ไม่เหมือนบ้านเราด้วยผมสั่งมาชิ้นเดียว เพราะว่า เดี๋ยวจะไปกินอย่างอื่นต่อ สั่งมาชิ้นเดียว เผื่อไม่อร่อยก็เลยสั่งมาลองชิ้นเดียวพอเดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นต่อ น้ำจิ้มอะไรก็ไม่เหมือน น้ำจิ้มก็ไม่เหมือนแล้ว บอกได้คำเดียวว่าที่ไทยอร่อยกว่า ที่ไทยอร่อยกว่าเยอะด้วย ดูที่สั่งชิ้นเดียว ชิ้นหนึ่งก็ 1.8 ดอลลาร์ แพงกว่าที่ไทยมั้ง 1.8 ดอลลาร์ก็ เกือบ70 บาทอ่ะ70 บาทบ้านเราได้กินเกือบ2 ชิ้น60 บาทอ่ะ หรือว่าคนที่นี่เขาชอบกินรสชาติแบบนี้กัน กรอบๆนี่ ไม่ค่อยกรอบอ่ะ นี่ขนาดเขาทำสดๆนั่นน่ะ ของไทยอร่อยกว่าเยอะเลย ไปอย่าไปกินอย่างอื่นต่อดีกว่า อันนี้เป็นโรงเรียนของประเทศกัมพูชานะครับผม ดูนักเรียนเขาจะแต่งตัวเนี่ยครับเป็นประมาณนี้ เป็นทางเข้าโรงเรียน เนี่ยครับ วัยรุ่น จะแต่งตัว เหมือนมหาลัยบ้านเราเลย ผู้หญิงจะแตกต่างหน่อยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น นุ่งยาว ไม่มีนุ่งสั้นให้เห็นเลยชอบ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆบ้านเราเลยครับ ร้านอาหารที่เปิดอยู่ชากาแฟอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับบาร์บีคิวพลาซ่าก็มี แล้วก็ตรงนู้นนะครับเป็นพิซซ่า เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง บ้านเรามีไหมอะ กุ๊กกุ๊กโก บาร์บีคิวพลาซ่า อันนี้เป็นห้างแต่ว่าชั้นล่างไม่มีแอร์ด้วย อันนี้เป็นบริเวณห้างชั้น2นะครับ เหมือนจะล้างๆเลย แต่ว่าเป็นเพราะโควิด แต่ว่าราคาของที่นี่นะครับ มันอัพขึ้นไปอีกอะครับผม เท่าที่เดินมานะครับ คือสมมติว่าบ้านเรานะครับแก้วละ100 บาท ที่นี่ก็จะอัพไปอีก30 บาท40 บาทเป็น140 บาท150 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเขานะครับผม มีเหมือนกันครับทีแรกนึกว่าไม่มี คนก็มาออกกำลังกายกันตรงนี้ครับ เดี๋ยว นี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยสวยดีอะ เหมือนกับเป็นพระราชวังอะไรเลยอะใหญ่ๆดีอะ ที่นี่แบบ วุ่นวายมากน่าจะเหมือนกับทั่วๆไปหรือเปล่า เนี่ยครับเป็นสวนสาธารณะของเขา ก็มีให้เล่นค่อนข้างครบเลยนะฮะ ใครที่สายออกกำลังกายแล้วมาเที่ยวไปด้วยนี่ ก็แนะนำสวนนี้ได้เลยปาร์คฟรีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP นี้เดี๋ยวผมมารีวิวการกลับเข้าไทยให้ชมกันนะครับว่านั่งรถจากที่จังหวัดเสียมเรียบเข้าที่ประเทศไทยยังไงแล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็ไปต่อยังไงเผื่อเป็นไอเดียของใครหลายๆคนอยากจะมาเที่ยวเสียมเรียบแล้วต้องทำยังไงบ้างประมาณนั้นนะครับแล้วยังไงผมจะมารีวิวตั๋ว Airasia Buffet ให้ฟังกันนะครับว่ามันดีไหมแล้วก็เหมาะสำหรับใครตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันก็เป็นครั้งแรกของผมครับตอนจองผมก็คิดว่าลองจองไปแล้วกันถ้าติดปัญหาอะไรก็ว่ากันเพราะว่าผมมีเวลา 10 เดือน หรือว่า 1 ปีครับที่จะท่องเที่ยวใน 10 ประเทศอาเซียนนะครับแล้วก็ตั๋วนี้ก็มีอายุ 1 ปีด้วยครับที่จะหมดอายุลงผมก็คิดว่าค่อยๆเที่ยวไปก็ได้ครับแล้วยังไงติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย